ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมา หาดูการแข่งซ้อมมีผู้แข่งสองคนจะมาต่อสู้กันนะครับ เริ่มแรกกับคุณ เจสันฮงฮงครับผม เดี๋ยวเจสันเหมันผู้อิชินเปล่าเนี่ยครับ เจสันฮงฮงครับ ที่หัวล้านล้านครับผม ตอนนี้ก็จะมาสู้กับหุ่นเหล็กจากศตวรรษที่ ยี่สิบสอง โดราเอมอน โดราเอมอนดีของพิเศษหน่อย โดราเอมอน เหมือนโดราเอมอน หงุดหงิดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ อยากเห็นการต่อสู้ระหว่างสองคนไหมครับ อย่าให้ทุกคนกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะครับ ครับผม ก่อนจะไปเริ่มแข่ง ผมขอให้ทุกคนดู ผมเต้นโชว์สักหน่อยครับ เริ่มต่อกันเลยนะครับ จะเต้นท่าไหนดีลองท่าที่หนึ่งโอ้ สวัสดีตอนนี้ผมก็จะมาทำ มีท่าไหนดีท่าแบบนี้แล้ว ครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่น ขอให้ทุกคน คุณ เตรียมตัวไว้นะครับ ผมถ้าใครอยากดูก็เริ่มดูกันเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ใครอยากเห็นบ้างเปล่าครับ ไปเริ่มดูกันต่อเลยนะครับ โดยเฉพาะหงหงต้องกดไลค์ด้วยครับ หงหงนะครับ ฮิฮิ เริ่มกันแล้วนะครับ ตอนนี้อะครับ เจสันหงหงจะมาต่อสู้กับ คุณโดราเอมอนครับ ตอนนี้ไปจัดการกัน เรามองไม่เห็นกันอยู่ครับ จัดการ พร้อมเลยครับ เจสันหงหงกระเด็นไปไกลเลยอะครับ เจสันเอาเจสันหงหงไปเล่นที่ไหนที่อื่นแล้วเนี่ยครับ เจสันหง โอกาสนี้แหละต้องช่วย โอ้โห โดนโดเรมอนหมัดอย่างแรงเลยครับ เจสันหงหงปิวหายไปแล้วเลยครับ ดูดิครับ โอ้โห เจสันคงหงเลือดไหลเลยครับ ส่วนคุณโกเลมไปสักยันต์ที่ไหนมาเนี่ยไม่เลือดไหลเลยครับ หนังเหนียวจริงๆนะครับ ส่วนคุณเจสันหงหง เริ่มเลือดไหลขึ้นมา ครับ กระเด็น คุณโดเรมอนโดนต่อย คุณเจสันหงหงเลือดไหลเลยนะครับเนี่ย บางทีอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมดู อย่างพิจารณาด้วยนะครับ อุ้ย ตอนนี้เจสันฮงฮงบาดเจ็บอยู่นะครับ คุณโดเรมอนไม่แทบไม่บาดเจ็บเลยครับ ตอนนี้คุณโดเรมอนก็พอเจ็บอยู่นะครับ เจสันฮงฮงจะ แพ้หมดอยู่แล้วครับผม โอ้โห ดูสิครับ ดูสิครับ โอ้โห ผู้ชนะได้แก่เจสันฮงฮงครับผม ผู้ที่จะสามารถล้มชนะโดราเอมอนได้ครับ แต่ผมจะให้ท้าประลองให้หนักกว่านี้เลยนะครับ ให้อีกตัวหนึ่ง ช่วยเหลือท่านโกเลม ให้อีกช่วยเหลือโดเรมอนคือนะครับ เขาเรียกว่าเฟดดี้ครับผม เสียงมันแปลกๆอยากใครอยากฟังเสียงครับ เสียงก็เป็นแบบนี้นะครับ เจสันฮงฮงจัดการลูกพ่อจัดการมันให้ไปให้ได้ เดี๋ยวพอจองใครอยู่เนี่ย เฟดดี้จัดการมันไปให้ได้สิ ตกลงเราจะเลือกใครกันเนี่ย โอ้โห เฟดดี้โคตรขี้โกงเลยครับ วาร์ปได้ด้วยครับ แก้แค้นให้โดเรมอนครับผม สงสัยเพื่อนเพตตี้ น่าจะเคยเป็นโนบิตะมาเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ ดูดิครับ การต่อสู้ครั้งนี้ เจสันเลือดท่วมไปครับ ส่วนเพตตี้เลือดแค่เลือดกันดาวไหลนิดหน่อยเองนะครับ โอ้โห เพตตี้โคตรโกงครับ วาร์ปได้ด้วย ผม ตอนนี้ครับ บาดเจ็บแล้วครับ เพตตี้ เพตตี้เลือดไหลขนาดนี้ยังไม่ตายเลยครับ ดูดิครับ แข็งแรงการทน นี่เจสันหรือ ไม่รู้ไม่เห็นหน้าเนี่ยครับ เจสันหรือเปล่าเนี่ย เจสันฮงฮงจัดการไปให้ชนะนะ ลูกพ่อ จัดการไป โอ้โห เพตตี้ไปสักที่ไหนมาเปล่าเนี่ย สงสัย หน้าเพตตี้คง หน้าแข็งแกร่งไม่รู้ เพตตี้หรือวูล์ฟเวอรีนกันเนี่ย เล็บ คมแบบวูล์ฟเวอรีนเลยครับ งั้นผมขอเรียกว่า วูล์ฟเวอรีน แล้ววูล์ฟเวอรีนพ่อหายไปไหน น่าจะ ผู้ชนะ วูล์ฟเวอรีนลูกพ่อหาย ผู้ชนะได้แก่คุณเจ สันฮงฮงครับ เดี๋ยว ครับผม วูล์ฟเวอรีนลูกพ่อยังปลอดภัย มาเริ่มต่อสู้ใหม่เลยนะครับ ปะทะกันอีกครับผมคุณเจสันฮงฮงรักษาตัวไปต่อสู้อีกครับ วูล์ฟเวอรีนลูกพ่อทำโจมตีหน่อยสิวูล์ฟเวอรีนโลแกนจัดการไปหน่อย วูล์ฟเวอรีนลูกพ่อยัง แข็งแกร่ง แทบไม่ได้ สู้เจสันแทบไม่ได้เลยครับ เจสันฮงฮงอย่างโหดเลยครับ โอ้โหเจสันฮงฮงใช้ท่าไม้ตายแยกร่าง รู้ไหมครับผม โอ้โห เฮดดี้แทบสู้ไม่ไหว วูล์ฟเวอรีนลูกพ่อ ชนะต้องชนะให้ได้สิ ทำเจสัน บาดเจ็บมันเจสันฮงฮงบาดเจ็บแล้วนะครับเขานี้ เฮดดี้โดน โดนข่มขืน เลยนะครับผมตอนนี้ไม่มีใครสามารถต่อสู้ เฮดดี้บอกว่ากูจะชนะได้กูจะชนะยังไงเนี่ยเลยครับผม โอ้โหโอ้โหเฮดดี้ลูกพ่อจัดการมัน วูล์ฟเวอรีนลูกพ่อจัดการมัน พูดชื่อผิดครับ วูล์ฟเวอรีนลูกพ่อ ผู้ชนะได้แก่คุณ เจสันวอฮีครับผม ขอ เดี๋ยวผมจะให้รางวัลกับคุณไอเจสันฮงฮงครับผม กับคุณครับผม ให้รางวัลสนุกสบาย ทุกคนต้องชอบรางวัลสิ่ง นี้มากแน่นะครับผมคุณเจสันฮงฮง ต้อง นี่ครับรางวัลของทั้งหมดทุกร่างกาย แล้วก็นี่คือ you are win คุณชนะแล้วคุณชนะแล้ว ครับผม โอ้โห ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย งั้นก็ ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย โอ้ย ตกลง ใครจะชนะกันแน่นะครับ นี่ฮะ ผม ยังไงเจสันก็ชนะเจสันฮงฮงก็ต้องชนะอย่างเดียวครับ ฝาก ฝากกระทืบไลน์นี้ด้วยนะครับ ผมฮงฮงต้องดูด้วยนะ ห้ามดูเด็ดขาด ห้ามลืมดูเด็ดขาดบ๊ายบายครับ